สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆหนึ่งคันนะครับ ราคาหลักหมื่นสภาพงามๆเลยครับสำหรับคันนี้ครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda City TypeZ นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ Auto ปี สองพันหนึ่ง ครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ขับได้สบายใจแน่นอนนะครับ กับราคาหลักหมื่นนะครับ คัดเช็คมาเรียบร้อยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda City นะครับ คันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ รถสวยสมบูรณ์กุญแจรีโมทนะครับ ภายในเบาะผ้ากำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ เน้นใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกปลอดภัยเดินทางได้ตลอดแน่นอนนะครับ รถพร้อมใช้นะครับ ความร้อนความดันปกตินะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพนี้ราคานี้นะครับ จับจ่ายใช้สอยเดินทางใช้งานได้เลยครับ เดินทางสบายครับ แอร์เย็นฉ่ำปกตินะครับ รถสภาพพร้อมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อและพลิกคว่ำเอกสารก็ครบนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งานคันนี้นะครับ รับรองได้รถแน่นอนนะครับ อยู่ที่คลองสามปทุมธานีนะครับ คลองสามปทุมธานีนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถทุกคนนะครับ จองได้ทันทีครับ รับประกันว่าได้รถทุกพื้นที่นะครับ ถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้เลยครับ เตรียมเอกสารมาได้เลยครับ รถพร้อมใช้นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ กับราคาและสภาพนะครับ สีสันสวยงามริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ช่วงล่างแน่นๆนะครับ มาได้ครับ มาลองขับดูนะครับ ได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ บ้านใกล้บ้านไกล ไม่สะดวกเดินทางก็จัดส่งให้ได้นะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ ไลน์ได้โทรได้ติดต่อได้ตลอดนะครับ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ขอรูปเพิ่มได้ ขอคลิปได้นะครับ รถสวยๆ สภาพดีๆ คัดและเช็คนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานราคาหลักหมื่นนะครับ หลายท่านก็กังวลนะครับ หลักหมื่นจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพเรียกว่าสวยครับ นี่เลยครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไถซีนะครับ ปี สองพันหนึ่ง นะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เกียร์ออโต้ ภายในก็สวยๆนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้ากุญแจรีโมทนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับ รถสวยแบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ กับราคาหลักหมื่นโทรเจรจาได้เลยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ พี่คนนี้ดูแลรถคัดรถสวยๆมาฝากนะครับ ใครที่คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นกลัวนั่นกลัวนี่นะครับ เราคัดแล้วนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเอกสารก็ครบนะครับ มาลองขับดูได้เลยครับ ใครอยากได้คลิปนะครับ โทรไปเลยนะครับ ไลน์ไปครับ มีคลิปให้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังกับราคานี้สภาพนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นกลัวนั่นกลัวนี่ ดูไม่ได้นะครับ เราดูเรียบร้อยนะครับ ก็ดูโดยมืออาชีพนะครับ อาชีพของเขาก็คือดูรถคัดรถนี่แหละครับ ใครสนใจก็มาดูได้นะครับ รายละเอียดส่วนอื่นๆ ก็คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยๆสภาพดีๆนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เดินทางได้นะครับ จับจ่ายใช้สอยซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จับจ่ายใช้สอยเดินทางสบายครับ ปลอดภัยนะครับ อยู่บนรถก็ปลอดภัยในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ราคานี้มอเตอร์ไซค์ก็ เทียบกันได้ครับ เอาละครับ เดินทางสบายๆ ฝนตกแดดออกเดินทางได้ตลอด แอร์เย็นครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ โทรเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็สวยๆแล้วครับ ฝากไว้พิจารณานะครับ กับราคานะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาท คุ้มมากๆนะครับ จัดส่งทั่วไทยนะครับ โทรเจรจานะครับ เน้นให้โทรนะครับ ได้ข้อมูลจากผมไม่คร่าวๆ ใครอยากได้รูปอยากได้คลิป ติดต่อไลน์นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมรูปมีมาเต็มดูได้เลยครับ สวยๆ